สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู ML นะฮะเป็นตัว 166 เป็น Body W16 คันนี้มีโช้คหน้าทรุดฮะ แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ยางอ่างกองเกียร์ อันนี้เป็น service ทั่วไปฮะแต่ว่าตัวเนี้ยตัวโช้คเนี่ยอันเนี้ยอาการของลูกค้าคือ ทรุดเตี้ยแล้วฮะแล้วก็ลูกค้าแจ้งมาว่าสตาร์ทนานฮะกว่าเขาจะขึ้นมาในระดับที่สามารถจะขับขี่ได้ เราก็ได้ตรวจสอบแล้ว เดี๋ยวผมเอารถขึ้นให้ดูผมมีคลิปย้อนหลังอยู่เอารถขึ้นแล้วมันก็พุ่งออกเลยฮะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเสื่อมหมดแล้วพอเวลาที่มันโดนกดอยู่มันยังไม่มีลมออก พอเมื่อไหร่เขาคลายออกมาเมื่อไหร่ได้คลายเครียดออกคลายแรงกดนะฮะแล้วเขาก็จะระเบิดออกไปเลยเพราะว่าตะเข็บรัดของด้านล่างของเขาเนี่ยพวกนี้ มันหลุดออกจากเบ้าไปแล้วฮะมันเลยทำให้โช้คทรุดลง ก็เดี๋ยววันนี้มาดูช่างเขาเปลี่ยนตัวโช้คหน้าคู่หน้ากันฮะ เป็นโช้คแอมเบติกครับเดี๋ยวมารับชมกันครับ เดี๋ยวมาดูรั่วกันฮะ ขึ้นเลย โอ้ข้างนู้นฮะ ข้างนี้ฟูหนักเลย ข้างซ้ายรั่วฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะตัว เปลือกเนี่ยหลุดออกหมดแล้ว เมื่อกี้ขึ้นก็ขึ้นไปข้างซ้ายนะที่ดังฟ่อเลย เสียงฟ่อเหมือนงูเห่าเห่าใส่เราอะฮะเสียงประมาณนั้นเลย คืออาการคันนี้มีไฟโชว์แล้วก็ ด้านหน้าทรุดนะฮะ ใช้ระยะเวลาที่นานมากกว่ารถจะปั๊มขึ้นมาอยู่ในระดับที่ขับได้ฮะเขาจะมีไฟโชว์ที่หน้าจอได้แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วผมเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวต้นก็เรามาเคลียร์ชุดบนนะเพื่อจะขันน็อตหัวโช้ค3ตัวเนี้ย ชุดบนมีอะไรบ้างก็พวก เนี่ยฮะตัวดักอากาศกรองแอร์เนี่ย ที่อยู่กรองแอร์ด้านหน้าเนี่ยเขาจะบังอยู่ เราถอดออกเพื่อจะได้ถอดน็อต3ตัวนี้ฮะเราจะได้เอาโช้คลง ส่วนด้านล่างก็จะมีน็อตปีกนกบนตัวนี้ฮะ ตัวนี้เลย ผมเปิดแฟลชก่อนฮะ นี่ตัวนี้เลย เป็นน็อตปีกนกบนตัวนี้อันนี้ปีกนกยังไม่ฉีกนะนี่ดูสภาพโช้คฮะ ไปหมดแล้วอันนี้เป็นยางหุ้มด้านนอกนะด้านในเขาไม่เหลือแล้วข้างนี้แตกไปแล้ว พอเราเอาชุดปีกนกตัวนี้ออกใช่ไหมเนี่ย คอม้าเนี่ยก็ลองคอม้ากับปีกนกบนเนี่ย แล้วก็จะมาเป็นตัวลูกหมากกันโคลงฮะ จะอยู่รูนี้อยู่รูเดียวกับคอม้าเนี่ย จากนั้นเราก็แบะออกมานิดนึงฮะ แล้วก็คลายน็อตโช้คเนี่ย พอเราคลายน็อตโช้คนี้ได้ก็ปล่อยเขาห้อยลงมาฮะโดยให้ตัวสายเบรกไม่เครียดมากนะฮะ ตัวเนี้ยเนี่ยสายเบรกพวกเนี้ย เดี๋ยวเราปลดล็อกนี่แล้วก็ปล่อยเขาหน่อยนึง ทีนี้เราจะมีมุมที่ออกได้แล้วเห็นไหมเนี่ย พอเดี๋ยวคลายน็อต3ตัวบนนั้นอ่ะตัวปีกน็อตตัวโช้คเนี่ยก็จะหลบออกมาข้างนี้ได้จะโล่งแล้ว เราก็สามารถถอดออกมาได้ฮะจากนั้นก็เอาของใหม่ใส่เข้าไป แต่อย่าลืมนี่นะฮะปลั๊กไฟปลั๊กโช้ค จริงๆแล้วถอดตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามัน ผมว่ามันไม่ได้แถมมาหน้าตัวของใหม่ น่าจะเป็นเส้นสั้นหรือเส้นยาวเส้นยาวเส้นยาว ก็ถอดจากตัวนี้แหละฮะ เนี่ยถอดจากตัวนี้เลย พอถอดเสร็จแล้วก็เอาออกมาได้เลยฮะ ตอนนี้คลายแล้วใช่ไหมโอเคน้องช่างเขาคลายแล้วฮะ เดี๋ยวผมรอจับมาออกมาได้เลย ซุ้มล้อฝั่งด้านหน้านี่เอาออกนะ อันนี้เอาออกทำไมหรือ ถอดปลั๊กใช่ไหม
จริงๆไม่ต้องถอดก็ได้ครับแต่ผมชอบ
ก็ถอดก็ดีนะเพราะว่ามันไม่กรอบ มันจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไปฝืนตัวซุ้มล้อมากเดี๋ยวมันกรอบขาดฮะ เพราะว่าปลั๊กตัวเนี้ยเขาอยู่หลังซุ้มล้อ โอ้โหหนัก เนี่ยลงมาละดีๆจับหน่อยหนัก โอเค โอเคฮะเนี่ยออกมาละ เนี่ยสูงนะฮะเพราะตัวนี้เป็น ML ฮะ W166
ดูจากสภาพ
จะเป็นรถคันใหญ่
ลมรั่ว
เนี่ย ไอตัวถุงด้านในเนี่ยด้านบนเนี่ย มันชอบรั่ว ก็ตามอายุไขนะฮะ อย่างว่ามันเป็นโช้คลมมาเจอถนน Thailand Only ก็เจ้าเจ้ากันไปฮะ
ตั้งแต่ปี
60
ตอนนี้67 7 ปี
7 ปี พ้นตลิ่งชัน เบนซ์อะไรไม่รู้ฮะ ก็โอเคนะเดี๋ยวดูน้องช่างเอาของใหม่มาใส่นะครับ โอเคครับข้างซ้ายไอ้ข้างขวาฮะข้างขวาก็ถอดเหมือนกันลักษณะเดียวกันฮะ เคลียร์ด้านบนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาถอดด้านล่างฮะ พอมาเคลียร์ด้านล่างตามเหมือนข้างนู้นฮะเราก็จะถอดออกได้เหมือนกันฮะลักษณะเดียวกันเลยก็ไม่มีอะไรยากฮะสำหรับรุ่นนี้ถอดง่ายอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอเขาเอาโช้คใส่แล้วเรามาดูตอน calibrate กันอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้น้องช่างก็เอาตัวโช้ค ขึ้นมาใส่แล้วฮะ ยัดเข้าไปตามร่องเดิมเลยครับ จุดที่เขาอยู่ครับหลังจากนั้นก็จะสอดขึ้นมาด้านบนหน่อยนะฮะ ผมช่วยน้องเขาร้อยน็อตก่อนฮะ จะมีน็อต3ตัวฮะ เป็นเบอร์นี้ฮะเบอร์16เขาจะดันขึ้นมา ให้น็อตมันเข้ามาอยู่ในรูนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ร้อยน็อตครับ โอเคปล่อยได้เลย นี่ เรียบร้อยฮะ ทีนี้ช่างเขาก็จะไล่ยึดน็อตแต่ละตัวนะฮะ
ตรงนี้ต้องรอเผาเอาเผาแบบ
อ๋อมีเอาเพลาไปซ่อมด้วย
แต่ตรงนี้ได้ก่อน เพราะเผาอยู่นี่ต้อง
คือ ยังประกอบไม่หมดนะฮะเดี๋ยวเราต้องรอเพลาเพราะว่าน้องเขาเพิ่งแจ้งมาว่ามีซ่อมยางหุ้มเพลาฮะ แต่ต้องไปเปลี่ยนยางหุ้มเพลาก่อน โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเรามารับชมส่วนอื่นกันต่อครับ นี่ครับน้องช่างเขาก็เอาอ่างไปล้างอยู่นะครับมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะคันนี้ อันนี้กองใหม่ยังช่าง
เอาใหม่แล้วครับ
กองเกียร์ใหม่นะ
ครับ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยว
มานี่
เราล้างเสร็จแล้วใส่ยางแล้ว
อันนี้ก็ยางใหม่ ต้องทำความสะอาด
น็อตนี่ใหม่ไหมครับ
ใหม่ครับน็อตใหม่ครับ น็อตมีเนียมครับ
น็อตใหม่นะฮะ
ใหม่ครับ
โอเคน็อตใหม่ครับ เห
ใส่ได้ยังครับ
มือนช่างจาเขาจะเมาน้ำมันเกียร์นะฮะ
ใส่เลยครับ ก่อนใส่แล้วก็ทำความสะอาด หรือยังนะ
ครับสายโอเค ทีนี้เขาก็จะร้อยน็อตเนี่ย
ไปกันต่อ
มันต้องประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเขาใส่เสร็จแล้วเราไปดูกันต่อฮะ โอเคครับตอนนี้น้องช่างเขาก็ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วฮะผมกลับมาไม่ทันถ่ายน้องช่างเขาทำฮะ ก็ใส่ล้อเรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการคาลิเบต ให้ตัวรถอยู่ในระดับเดียวกันฮะนี่เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่ออกไปทดสอบฟังเสียงแล้วก็ตั้งศูนย์กันอีกทีนึงฮะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันช่วงท้ายคลิปฮะก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปที่มันไม่สมบูรณ์ฮะขออภัยจริงๆครับ โอเคครับ ตอนนี้น้องช่างเขาก็ QC หมดเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราคาแล้วก็ออกไปวิ่งสักรอบนึงครับเพื่อดูว่าจะมีไฟตัวโช้คโชว์อยู่ไหมฮะ เพราะว่าน้องเขาได้ทำการ calibrate อะไรเรียบร้อยไปหมดแล้ว เราต้อง QC ก่อนที่จะส่งลูกค้าฮะสำหรับคันนี้ก็มีโช้ค2ต้น มีน้ำมันเครื่อง แล้วก็กรองอากาศกรองแอร์ แล้วก็อะไรอีกนะ
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์ กี่ลิตรทั้งหมด
น้ำมันเกียร์8 ลิตร
น้ำมันเกียร์8ลิตร
กรองเกียร์
กรองน้ำมันเกียร์ ยางอ่างเกียร์
ใช่
ก็ประมาณนี้ฮะทั้งหมดตามในคลิปเลยคร่าวๆ ค่าใช้จ่ายค่าเสียหายทั้งหมดก็ อยู่ประมาณ
140,000
140,000ฮะ140,000ต้นๆนี่แหละฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนใช้รุ่นนี้อยู่ฮะ เป็นตัว ML W166 ฮะ ก็เข้ามาดูแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ฮะ ที่ Benz SW ได้เลยฮะ หรือคอมเมนต์มาของผมก็ได้ฮะ ของช่างหมูแฮมฮะ เดี๋ยวเราไปวิ่งสักรอบนึงฮะสำหรับตัวโช้คอัพ เราไป test กันก่อนรอบนึง ก่อนที่จะส่งลูกค้าฮะ ขอ QC ก่อน อาการคันนี้ก็คือมาเริ่มต้นก็คือโช้คทรุดเลยนะฮะ ด้านหน้าทรุด แต่ว่าขับได้ฮะ เขาจะเป็นแบบซึมซึมซึมแบบ ซึมเยอะครับ เวลาสตาร์ทเพื่อขับอะสตาร์ทขึ้นได้ แต่จะมีไฟโชว์ที่ตรงนี้เป็นโชว์รูปโช้คฮะ แล้วก็เวลาที่จอด <coughs> ลูกค้าจอดเซเว่นอย่างเงี้ยประมาณสัก 10-20 นาทีรถทรุดเตี้ยเลยด้านหน้า คืออาการเขาซึมเยอะฮะ ก็คือรั่วนั่นแหละฮะรั่วค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ไม่ถึงกับแตกที่ขับไม่ได้เลยฮะ ลูกค้าก็ได้มาเปลี่ยนแค่ตัวโช้คอย่างเดียวฮะ ตัวบล็อกวาล์วกับปั๊มยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า เรา test ดูแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ฮะ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง ก็คือ ถ้าเกิดเขาใช้งานไม่ได้ค่อยแจ้งเปลี่ยนเพิ่มทีหลังฮะ จะเป็น เคสไปฮะจะได้ save ให้ลูกค้าด้วย เราได้คุยกับลูกค้าไว้แล้ว เดี๋ยวเรามา test กันก่อนนะ วิ่งดูลูกระนาดวิ่งอะไรพวกนี้ น้ำมันเกียร์นี่ก็คือรถวิ่งอยู่ที่140,000นะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไส้กรองเนี่ย นี่คือกิโลของรถนะ แล้วก็มี service เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่อง มีอีกอย่างนี่ยางหุ้มเพลาเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนที่น้องช่างเขาถอดโช้คออกมาเพื่อจะเปลี่ยนเขามาเจอยางหุ้มเพลาฉีกฮะ มีคราบน้ำมันคราบจระบี เราก็เลยได้แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมเพื่อเปลี่ยนชุดซ่อมยางหุ้มเพลาฮะ ก็ได้เปลี่ยนมาเรียบร้อยหมดแล้วทั้งสองข้างเลยครับเป็นตัวนี้เป็นขับสี่นะเพลาหน้าซ้ายขวา ไม่ใช่เพลาหลังเพลาหลังยังปกติอยู่ฮะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เราวิ่งวนกันสักรอบนึง ถ้าไม่มีอะไรโชว์ก็ผมก็จะส่งรถไปล้างแล้วก็เตรียมส่งให้ลูกค้าอีกทีนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยช่องช่างหมูแฮมฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนมีอะไรสอบถามเข้ามาได้ในคลิปมา เดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์นะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ